สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับที่ท่าดินแดงนะครับผม นี่ท่าดินแดงนะครับผม นี่คือบรรยากาศท่าดินแดง นะครับตรงท่าน้ำตรงนี้นะครับวันก่อนก็ จะเห็นนะครับโขดหินเยอะแยะเลย นะครับตอนนี้โขดหินก็จะจมไปนะครับพี่น้อง กับสายน้ำ <laughs> กับสายน้ำยามเย็นๆนะครับพี่น้องโขดหินก็จะจมไปนะฮะ นี่คือบรรยากาศนะครับที่ท่าน้ำดินแดงตรงข้ามก็จะเป็นท่าน้ำราชวงศ์นะครับผม ด้านนั้นก็จะเป็นขวามือน่าจะเป็นเรือข้ามฟาก นะเป็นเรือข้ามฟากของของเอ่อของ ท่าดินแดงนะครับ นี่นะครับผม คือบรรยากาศนะครับพี่น้อง ชมบรรยากาศเรือข้ามฟากนะครับเนี่ย ไปราชวงศ์เรือข้ามฟากนี่จะไปราชวงศ์นะครับ มีปลาด้วยนะพี่น้องมีปลาด้วยนะครับ ปลาแล้วก็จะมี หลัก ใช้คนพวกรถพวกเรือจอด น่าจะเป็นที่จอดเรือ สำราญนะพี่น้องตรงนี้ จอดเรือสำราญนะครับ นี่นะครับเป็นเรือข้ามฟากนะครับเรือข้ามฟาก คลื่นแรงมาก คลื่นแรงจริงๆนะครับ นะ ตรงนี้จะเป็นคน เป็นนั่นเลยพี่น้องเป็นอะไรนะ เป็นชายหาดเลยนะครับนี่ด้านนี้นะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นที่สร้างบ้านเก่า ฝั่งโน้นจะเป็นที่เป็นบ้านเรือนนะครับเป็นบ้านเรือน ติดกับท่าน้ำดินแดงนะครับผม ติดกับท่าน้ำดินแดงเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ท่าน้ำดินแดงนะครับ ยามเย็นๆของวันนี้น้ำขึ้น นะครับน้ำขึ้นนะครับไม่เห็น ไม่เห็นต่อแล้ว วันนั้นมาเห็นต่อวันนี้ไม่เห็นต่อแล้ว นี่ครับผม บรรยากาศนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม นะครับผม